มาถึงแล้ว เดอะเบอร์เกอร์คอมพานีแอนด์ซูชิ อิ่มอร่อยกับหลากหลายเมนูสุดคุ้ม ที่สรรหามาไว้เพื่อชาวร้อยเอ็ด ครบทุกรสชาติ ทั้งเบอร์เกอร์ไก่ หมู ปลา เนื้อ นักเก็ตไก่ ปลา ปีกไก่รสแซ่บ ฮอทดอก เฟรนช์ฟราย ขนมปังกระเทียม บริการพร้อมเครื่องดื่มเพิ่มรสชาติทุกสไตล์ที่คุณชื่นชอบ พิเศษกับเมนูสุดประหยัด pork loin pork chop สเต็กไก่ ปลาชุบขนมปังทอด fish and chips ข้าวผัดอเมริกัน สปาเกตตี้ เรามีให้ครบ สุดซี้ดกับคนชอบอาหารญี่ปุ่น ด้วยการยกเกาะญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่ เมนูเด็ดจากทั่วทุกภาคของญี่ปุ่น กับซูชิ ซาซิมิ คัดสรรด้วยวัตถุดิบคุณภาพสดๆ ทุกวัน รสชาติแบบฉบับญี่ปุ่นแท้ๆ กับอาหารชุดสุดประหยัด ปลาแซลมอนย่างเกลือ ย่างซีอิ๊ว ปลาซาบะย่างเกลือ ย่างซีอิ๊ว เสิร์ฟพร้อมข้าวญี่ปุ่น ผักดองซุปมิโซะ บรรยากาศสบายๆ ฟังเพลงเพราะๆ เมนูอร่อยๆ เดอะเบอร์เกอร์คอมพานีแอนด์ซูชิ ตั้งอยู่ที่ห้าแยกสายน้ำผึ้ง ใกล้กับวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด ติดกับดราก้อนวันคาร์แคร์